อย่าถ่ายรูปนางแบบแบบนี้เด็ดขาดนะครับ เพราะว่ารูปที่ได้มันไม่โอเคเท่าไหร่นี่มันก็จะแบบเฉยๆนะครับอ่ะวันนี้ครูอิ๊ดดี้มีเทคนิคถ่ายนางแบบยังไงให้สวยเวลาที่เรามาคาเฟ่นะอ่ะให้เพื่อนๆเข้ามาเลือกที่โหมดถ่ายบุคคลครับ แล้วก็เลือกเป็น สอง เอ็กซ์ bokeh ตรงนี้ครับให้เลือกฉากหลังเป็น เอฟ สี่ อ่าแต่ที่หน้าจอครับนี่เราจะได้ฉากหลังเบลอแบบนี้เลย และตรงนี้มาเปิด Beauty เป็นระดับ สิบ ครับอ่าสำหรับบางคนถามนะครับว่าครูอิ๊ดดี้ใช้รุ่นอะไรอ๋ออันนี้ก็จะเป็น Honor Magic ห้า Pro นะครับอ่ะเสร็จแล้วครับเราก็ให้นางแบบนะครับ เอามือนี่วางไว้ตรงตรงอันนี้นะครับอ่าแล้วก็อีกมือหนึ่งนี่ถือแก้วกาแฟนะครับ เราจะใช้แบบมุมเผลอนะครับ อันนี้โดยไม่ต้องมองกล้องนะครับ โอเคเสร็จแล้วครับ ให้วางตำแหน่งแบบนี้ เสร็จแล้วก็กดถ่ายรูปเลยหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามและนี่คือรูปที่ได้ อยากให้ครูอิ๊ดดี้สอนถ่ายรูปอะไรอีก คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยเด้อ คลิปดีๆแบบนี้ฝากแชร์นำแน่นะครับเด้อ